วันนี้ทำกินเองชวนเพื่อนๆมาทำแกงป่าทะเลกินกันนะครับ ซดน้ำคล่องคอไม่เผ็ดเกินไปอร่อยมากเดี๋ยวเริ่มเลยครับ อันดับแรกนะครับ ตั้งน้ำสะอาด เจ็ดร้อย มิลลิลิตรนะครับ ใส่พริกแกงเผ็ดลงไป สามสิบ กรัมนะครับ แล้วก็ตามด้วยกะปิ หนึ่ง ช้อนชานะครับ เป็นกะปิแกงนะครับ แล้วเพิ่มความเผ็ดด้วยพริกจินดาแดงโขก ห้า เม็ดนะครับ ใครจะใส่มากกว่านี้ก็ได้นะครับ เพิ่มความเผ็ดร้อนนะครับ ตั้งจนกว่าจะกะปิจะละลายนะครับ แบบนี้นะครับ สักครู่หนึ่งก่อนนะครับ ตรงนี้ต้องให้น้ำแกงเดือดนะครับ จะมีกลิ่นหอมนะครับ รอจนกะปิละลายดีนะครับ ก็ใส่มะเขือเปราะลงไป สอง ลูกนะครับ มะเขือเปราะนี่ผมจะหั่นแล้วก็แช่น้ำเกลือไว้นะครับ ตามด้วยถั่วฝักยาว สอง ฝักนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ตามด้วยมะเขือพวงสัก ยี่สิบ ลูกนะครับ หรือตามชอบนะครับ แต่อย่าใส่เยอะเกินไปนะครับ รอจน สาม อย่างนี้สุกก่อนนะครับ ตั้งไฟสักครู่หนึ่งก่อนให้เดือดๆแบบนี้ครับผม พอเดือดได้ที่แบบนี้นะครับ ปรุงรสชาติด้วยผงปรุงรส สอง ช้อนชาครับผม แล้วก็น้ำปลาครึ่งช้อนโต๊ะครับ กระชายซอย สิบ กรัมนะครับ ใบมะกรูดฉีก สอง ใบครับผม พริกไทยอ่อนสักหนึ่งพวงนะครับ เพิ่มความร้อนนะครับ แล้วก็พริกชี้ฟ้าแดงหั่นแฉลบ หนึ่ง เม็ดครับผม ตั้งจนทุกอย่างเดือดได้ที่นะครับ หลังจากนั้นน้ำเดือดๆเลยนะครับ ใส่กุ้งลงไปได้เลยครับผม วันนี้ใช้กุ้งขาว เจ็ด ตัวนะครับ ปลาหมึก หนึ่ง ตัว ผ่าหลังเอาเส้นดำออก ปลาหมึกก็หั่นเป็นชิ้นให้เรียบร้อยนะครับ พอตั้งเดือดสักครู่หนึ่งใส่ใบกะเพราตามลงไปได้เลยนะครับ ไม่ต้องตั้งนานนะครับ พอเดือดก็พอนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวกุ้งกับปลาหมึกจะหดไม่น่าทานนะครับ จะเป็นอันเสร็จแล้วนะครับ แกงป่าง่ายๆในแบบของทำกินเองนะครับ เพื่อนๆคนไหนอยากลองทำก็วิธีทำตามนี้เลยนะครับ ใครอยากได้เมนูอะไรคอมเมนต์บอกกันครับผม และเจอกันใหม่ สวัสดีครับ